สวัสดีค่ะ ดิฉันปราณปริยาค่ะ คุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
จิตรชยามาศค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นโรคอะไรมาคะ
ปวดเมื่อยค่ะ
ค่ะ มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทานยาอะไรเป็นประจำไหมคะ
ไม่มีค่ะ
พักผ่อนเพียงพอไหมคะ
ออกค่ะ
ค่ะ ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกค่ะ
ค่ะ ขับถ่ายเป็นเวลาไหมคะ
เป็นค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตตรวจหัตถเวชนะคะ
ยินดีค่ะ
เงยหน้ามองเพดานค่ะ หน้าตรงค่ะ ก้มหน้าคางชิดอกค่ะ อันนี้เราจะให้ดูนะคะว่าด้านหลัง มีอาการเกร็งหรือไม่นะคะ หน้าตรงค่ะ เอียงหูซ้ายแนบไหล่ซ้ายค่ะ จะดูนะคะว่าด้านขวานี้นะคะ กล้ามเนื้อคอด้านขวานี้ตึงหรือไม่นะคะ หน้าตรงค่ะ หูซ้ายหูขวาแนบไหล่ขวาค่ะ หน้าตรงค่ะนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นแนบหูค่ะ แนบให้ชิดเลยนะคะ ก็เราจะสังเกตดูว่าหูแขนสองข้างนี้แนบหูได้ชิดหรือไม่ ถ้าไม่ชิดอาจจะมีผลเกี่ยวกับสะบักนะคะ วางมือลงค่ะ ขอมือนะคะ หมุนแขนด้านในออกนะคะ เพื่อจะดูว่าแขนสองข้างนี้มีอาการตึงหรือไม่นะคะ แล้วก็หมุนแขนออกค่ะนะคะ เพื่อจะให้ดูว่าไหล่สองข้างนะคะ มีอาการตึงหรือไม่นะคะ กลับมาแขนปกติค่ะ มาด้านข้างด้านซ้ายนะคะ เพื่อที่จะวัดแขนด้านซ้ายนะคะ โดยนิ้วโป้งอยู่บริเวณสะบักด้านข้างด้านซ้ายนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เราก็จะดูได้ว่านิ้วด้านซ้ายนี้นะคะ เราจะดูได้ว่าเขามีความตึงที่สะบักหรือไม่นะคะ เช่นกันค่ะ มาที่แขนด้านขวานะคะ แขนด้านขวานะฮะหักขึ้นมาเขาเรียกว่าหักปีกไก่นะคะ นิ้วโป้งอยู่บริเวณสะบักนะคะ เราก็จะดูว่าถ้าคนผู้ถูกนวดมีอาการตึง เขาก็อาจจะต้องก้มเล็กน้อยนะคะ เราจะรู้สึกได้นะคะ นั่นเป็นการตรวจหัตถเวชเพื่อให้ทราบว่าผู้ถูกนวดมีอาการใดมานะคะ ต่อไปนะคะ นอนหงายค่ะ จับข้อเท้าชิดกันนะคะ แล้วมือผลักโคนนิ้วนะคะ แล้วก็ก้มลงมองนะคะ ดูว่าส้นเท้าหรือขนาดเท้าสูงต่ำเท่ากันหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ วัดขาเพื่อจะดูข้อต่อสะโพกนะคะ วางขานะคะ ข้อเท้าของผู้ถูกนวดอยู่เหนือเข่านะคะ กดลงมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะดูแรงต้านของด้านหลังนี้นะคะว่าตึงหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ ขาด้านซ้าย และขาด้านขวานะคะ ด้านนี้ขาด้านขวาของผู้ถูกนวด พับเลขสี่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็กดลงมา ให้ติดพื้นที่สุดนะคะแล้วก็ดูว่าขาด้านหลังสะโพกด้านหลังนะคะหรือบริเวณเอวนี้มีอาการตึงหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ ขึ้นมาที่ตรวจหัตถเวชที่แขนค่ะ จับชีพจรนะคะ ชีพจรจะอยู่บริเวณ โคนนิ้วนะคะโคนนิ้วโป้งนั่นเองนะคะเราก็ มือสอดนะคะใช้นิ้วกดที่โคนนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็ดูที่นาฬิกานะคะนับ หกสิบวินาทีนะคะ เสร็จแล้ว ตรวจวัดไข้ค่ะ โดยนะคะ ใช้หลังมือนะคะแตะที่คอของผู้ถูกนวดนะคะ หันหน้าไปทางขวาค่ะ หลังมือแตะที่คอผู้ถูกนวดนะคะโดยใช้มือที่อยู่ใกล้ผู้ถูกนวดนะคะ หน้าตรงค่ะหันหน้ามาทางซ้ายค่ะใช้มือขวาแตะนะคะบริเวณซอกคอนี้เองนะคะเพื่อวัดอุณหภูมิไข้ค่ะ หน้าตรงค่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนการนวดนะคะ